Gucci เปิดให้ใช้ Ape ชำระเงินได้ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวันครับ เวลา 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับผม ต้อนรับทุกคนเลยนะฮะที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk นะครับ แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับแบรนด์หรูระดับโลกเลยนะฮะที่ หันหน้าให้กับวงการ cryptocurrency นั่นเองนะฮะอย่าง Gucci ครับ ทำให้ราคาเหรียญ ApeCoin นะฮะพุ่งขึ้นกว่า 15% ครับหลังจากที่ Gucci เนี่ยเปิดให้นำ Ape นะมาใช้ชำระเงินได้ครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินเหรียญ ApeCoin นะฮะก็ นำมาดูกันครับว่าข่าวว่ายังไงบ้างนะครับ Gucci ครับกำลังเพิ่มตัวช่องทางในการชำระเงินครับโดยการนำ cryptocurrency มาใช้นะครับสำหรับตัวเลือกที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือ ApeCoin หรือว่า Ape นั่นเองนะฮะเหรียญ ERC20 ครับดั้งเดิมของ Collection Bored Ape Yacht Club นั่นเองนะครับซึ่งเป็น NFT นะ ร้านแฟชั่นชื่อดังของอิตาลีครับ เปิดเผยว่าเหรียญ Bored Ape Yacht Club หรือว่า BAYC เนี่ย จะเปิดรับชำระเงินด้วยคริปโตทั้งหมด 12 สกุลครับนะซึ่งรวมถึง Bitcoin Ethereum นะครับ Dogecoin Shiba Inu แล้วก็ Litecoin นะฮะในร้านค้าบางแห่งในสหรัฐอเมริกานะครับ Gucci ครับกลายเป็นแบรนด์แรกครับที่ยอมรับ ApeCoin ครับเป็นตัวเลือกในการชำระเงินในร้านค้าในสหรัฐอเมริกานะครับช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถชำระเงินด้วยคริปโตผ่านการสแกน QR Code ครับผ่าน BitPay นะทาง Gucci เนี่ยไม่ได้ให้เหตุผลว่าทำไมถึงเลือกใช้เหรียญ Ape นะครับแต่ก็เน้นย้ำว่าการโอนในครั้งนี้เนี่ยมาจากการสำรวจในเว็บ3นะครับและทาง Gucci ประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า ขณะนี้ได้ยอมรับการชำระเงินด้วย ApeCoin ผ่าน BitPay ที่ร้านบูติกของ Gucci ในสหรัฐอเมริกาและการเพิ่มเหรียญคริปโตในการชำระเงินสำหรับการซื้อสินค้าในร้านค้าถือเป็นอีกก้าวหนึ่งในการสำรวจเว็บ3ของ House เขาประกาศแบบนี้นะฮะ Bored Ape Yacht Club NFT ครับมีชื่อเสียงอย่างมากครับในช่วงบูมบูมเลยนะของตลาดคริปโตครับในช่วงปี 2021 นะครับจึงเกิดความต้องการในแง่ของการเก็งกำไรครับแล้วก็ได้ดึงดูดผู้มีชื่อเสียงบางคนนะครับเช่นจิมมี่ฟอลลอนแพริสฮิลตันนะครับสตีฟอาโอกิแล้วก็นักแสดงอย่างเซธกรีนนะครับมาช่วยโปรโมท NFT ของ Bored Ape ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็บนจอโทรทัศน์ด้วย เป็นที่น่าสังเกตครับว่าราคาของ Ape เนี่ยพุ่งสูงขึ้นกว่า 15% ครับจาก 6.2 ดอลลาร์เป็น 7.2 ดอลลาร์ครับในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจาก Gucci เนี่ยประกาศใช้เหรียญในการชำระเงินนะครับแม้จะมีการร่วงลงน้อยตั้งแต่นั้นมานะแต่ว่าก็ยังอยู่ในโซนสีเขียวนะครับ ก็จริงๆแล้วอยากให้มันกระเตื้องกว่านี้นะเพราะว่าจริงราคาของเหรียญ ApeCoin เนี่ยมันตกมาได้สักพักแล้วนะครับ Gucci ครับบุกเข้าไปในพื้นที่ NFT ครับด้วยความร่วมมือจากหลากหลายที่นะรวมถึง Super Plastic แล้วก็ Super Rare แบรนด์แฟชั่นที่ได้เปิดตัว Gucci Grail นะฮะโดยร่วมมือกับโปรเจกต์ Collection NFT บน Ethereum Blockchain ครับที่มีชื่อว่า 10KTF ครับในเดือนมีนาคมของปีนี้นะครับในอีก 2 เดือนต่อมาครับบริษัทได้ประกาศแผนการที่จะเพิ่มการใช้คริปโตครับในการชำระเงินครับโดยรวมอีก 5 stablecoins ตามที่รายงานก่อนหน้านี้ครับได้แก่ Worcester Street ในนิวยอร์กครับ Rodeo Drive ในลอสแองเจลิสนะครับ Miami Design District นะครับ Phipps Plaza ในแอตแลนตาแล้วก็ The Shops at Crystals นะฮะในลาสเวกัสนะฮะเป็นร้าน Gucci ที่เข้าร่วม ใช้การชำระเงินด้วยคริปโตนั่นเองครับ แม้ว่าตลาดจะตกต่ำนะฮะแต่ว่าแบรนด์ที่โดดเด่นก็กระตือรือร้นครับที่จะสำรวจเทคโนโลยี Web3 นะครับตัวอย่างเช่นการอัปเดต ApeCoin ของ Gucci เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากแบรนด์เครื่องประดับอเมริกันอย่าง Tiffany & Co นะฮะประกาศแผนการที่จะเปิดตัวคอลเลคชัน NFT ใหม่ครับที่เรียกว่าNFT IF นะฮะ IFF นะฮะโดยมีความคิดที่เริ่มมุ่งเป้าไปที่ ผู้ถือ CryptoPunks นะฮะซึ่งเป็นอีกคอลเลคชัน NFT ครับที่ Yuga Labs เป็นเจ้าของนั่นเองนะครับก็เราได้เห็นการ ขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวของแบรนด์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกครับที่หันมาสนใจในเรื่องราวของ Cryptocurrency แล้วก็ NFT นะฮะแม้ว่าช่วงนี้ตลาดจะเป็นขาลงนะจะเป็นช่วงที่ซบเซาอย่างมากเลยแล้วก็ แม้แต่ในประเทศไทยเนี่ยปริมาณของคนที่เข้ามาเทรดซื้อขายคริปโตเนี่ยก็ลดลงนะฮะแต่ ไอ้ช่วงที่มันกำลังเขาเรียกว่าแทบจะหมดหวังแบบนี้แหละนี่แหละคือช่วงที่ วาฬหรือว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขากำลังเริ่มเก็บสะสมครับนะได้ของถูกฮะเขาก็ต้องเริ่มเปิดตัวนั้นเปิดตัวนี้ไว้รองรับครับเดี๋ยวเวลาที่ กระแสของตลาดกลับมาสูงอีกครั้งเนี่ยเขาก็จะได้เปิดรับนักท่องเที่ยวนะหรือว่าลูกค้าได้อย่างเต็มที่ในการมาชำระเงินมาซื้อจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมองการไกลอย่างหนึ่งนะฮะเป็นการวางแผนที่ค่อนข้างแยบยลเลยนะของแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับยังไงก็ เราก็ต้อง นะเขาเรียกว่ารู้เขารู้เรานะครับติดตามข่าวสารแบบนี้ไว้จะได้รู้เขาว่าแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขามองตลาดคริปโตมอง NFT กันยังไงเราจะได้ไม่พลาดนะครับมองอย่างที่วานมองแล้วเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันยังมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอครับในทุกวิกฤตนะครับโอเคยังไงช่วยส่งต่อคลิปนี้เพื่อนๆด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคุณสามารถ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้ด้วยการกดปุ่มจอยฮะสมัครเป็น member นะฮะเปย์แบบรายเดือนนะฮะจะเปย์แบบแฟน big fan super exclusive fan ก็แล้วแต่ น้ำใจของคุณเลยนะครับคุณยังสามารถโอนเป็นเงินบาทได้ง่ายๆด้วยผ่านทาง True Money Wallet แล้วก็ทาง KBank นะครับผมจะนำเงินที่ได้ไปดื่มชานมไข่มุกเติมพลังให้ตัวเองนะครับผมแล้วก็ยังสามารถโอนมาเป็น USDT กับ BUSD ได้ด้วยฮะแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address ให้ไว้แล้ว copy แล้วไปโอนได้เลยนะครับก็ติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์ได้เลยฮะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีจากช่อง zacknowbody ครับด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับกดแค่1ครั้งพอใครเคยกดแล้วจะกดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับผมยังไงก็รับรองว่าไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวอนาคตจะมีอีกหลายๆคอนเทนต์เพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ